แทนแทนแทน พยาบาลสาวสวยพร้อมที่จะมาดูแลแล้วค่ะ
ไอ้ยา
อาแปะสวัสดีค่ะ
อ๋อ ฮะ
สวัสดีค่ะ อุ๊ยตายแล้วกำลังดูแลน้องกิมอยู่เหรอคะเดี๋ยวนัทเนี่ยช่วยดูแลนะคะอาแปะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องก็ไล่นะน้องนั่นแหละนะว่าเก่งใจ
ไม่เป็นไรค่ะอาแปะเรื่องนี้เนี่ยนัทเต็มใจเต็มใจอาแปะเนี่ยไปช่วยหลานขายเป็ดเถอะนะคะนะเดี๋ยวอาแปะเหนื่อยนะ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 ไม่เป็นไรนะคะอาแปะนะ
อ่าก็ไล่ก็ไล่
จ้า
ฝากเลยนะ
ค่ะ
อ่าช่างช่างช่าง
ค่ะ โชคดีนะคะขายดีๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบใจอ่ะ
น่ารักน่าเอ็นดู น้องกิมจ๋าพี่สาวคนนี้เนี่ยพร้อมที่จะมาดูแลน้องกิมแล้วนะจ๊ะ
ใครทำร้านข้าพัง มันต้องชดใช้
กิมจังซุก อย่าดีแต่ปากแน่จริงก็เข้ามา
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักขอมองเธอ
จอมมารอิโทจุน พาตัวออกมา
โอ๊ยปล่อยข้านะปล่อยโอ๊ย
น้องชอนอึนมี
พี่กิมจังซุกช่วยชอนยังมีด้วยโอ๊ย
ปล่อยน้องชอนอยู่นี่นะ ข้าจะปล่อยตัว ก็ต่อเมื่อเจ้าเอาชนะข้าได้เท่านั้น เข้ามาเลยไอ้หน้าขาว ได้
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยอะไรเนี่ยหอยกิมอ่ะ ตายแล้วเลือดออกอะกิมหาหายกิมอะ อะไรนะกิม โอ้ยโถ ตายแล้ว สงสัยจะฝันร้ายแล้วสิโอ้ไม่เป็นไรนะกิมนะเด็กดีของเจ๊เดี๋ยวเจ๊เนี่ยจะปลอบให้กิมเนี่ยจากฝันร้ายกลายเป็นฝันดีนะเนาะ โอ้ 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 อะไรเนี่ยกิม เจ๊เจ็บนะ แต่ไม่เป็นไรเจ๊ทนได้เพื่อกิม เจ๊ทนแบบพอกิม วันเจ๊เต็มใจ I love you
ท่านเจ้ามาร ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้กิมจังซุก แล้วค่อยเจอกันใหม่
พี่กิมจังซุก
น้องชอนอินมี เป็นยังไงบ้างน้องชอน
ขอบคุณพี่กิมจังซุกที่ช่วยเหลือน้อง ถ้าไม่ได้พี่กิมน้องคง
น้องชอนคือหัวใจของพี่กิม ถ้าน้องชอนเป็นอะไรไป แล้วพี่ชายคนนี้จะอยู่ได้ยังไง
พี่กิมจังซุก
น้องชอน ขึ้นหลังพี่ดีกว่า เดี๋ยวพี่จะพาไปส่งบ้าน
โอป้าแคมสมิดา ขอบคุณนะคะพี่ชาย